สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการติดตั้งจอ Android นะคะ กับรถ City ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นจอพร้อมกล้อง สามหกศูนย์ นะคะ ตัวนี้เราสามารถเข้าแอป สามหกศูนย์ นะคะ เข้ามาที่แอป เอ วี เอ็ม ค่ะ สามารถเลือกดูมุมนะคะ หน้าหลังซ้ายขวาได้หมดนะคะ ตัวนี้ หรือเราจะดูกันเป็นแบบ สาม ดี นะคะ สามารถดูได้รอบคันรถเลยค่ะ ตัวนี้ หรือเราจะเลือกเปลี่ยนสีรถได้เหมือนกันนะคะ เข้ามาที่รุ่นรถค่ะ แล้วก็เลือกสีรถนะคะ รุ่นรถค่ะ แล้วก็สีรถนะคะ ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยนะคะ ภาพก็จะตัดเป็นกล้องถอยให้อัตโนมัตินะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะเป็นกล้อง สามหกศูนย์ ฝั่งขวาก็จะเป็นกล้องถอยนะคะ ตอนนี้ก็จะมีแอปต่างๆที่ทางร้านลงไว้ให้นะคะ ก็จะมี YouTube Van ค่ะ จะเป็น YouTube แบบไม่มีโฆษณาคั่นนะคะ สามารถรับชมได้แบบยาวๆเลยค่ะ ปุ่มพวงมาลัยใช้งานได้ปกตินะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้เหมือนเดิมนะคะ กดถัดไปได้ค่ะ เคลียร์แอปกดที่ปุ่มสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ แล้วก็กดล้างทั้งหมดจะเป็นการเคลียร์แอปนะคะ ตอนนี้การเดินเรือจะเป็น Google Map ค่ะ สามารถสั่งงานผ่านเสียงได้นะคะ เดอะมอลล์งามวงวานค่ะ เขาก็จะพาเราไปที่เดอะมอลล์งามวงวานนะคะ จอรองรับการเล่นสองหน้าจอค่ะ กดตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ เลือกตรงรูปแอปค่ะ กดแยกหน้าจอนะคะ อีกหน้าหนึ่งเราสามารถเลือกเป็น YouTube ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็สามารถฟังเพลงนะคะ แล้วก็ดู Google Map ไปพร้อมกันได้ค่ะ เล่นสองหน้าจอค่ะ กดเลื่อนแบบนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแอป เอฟ ดับเบิลยู ไอ พี ที วี นะคะ ตัวนี้จะเป็นช่องฟรีทีวี สามห้าเจ็ดเก้า ค่ะ ให้กดทดลองใช้งานฟรีนะคะ การทำงานขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ กดทดลองฟรีค่ะ เลือกช่องที่เราต้องการรับชมนะคะ นี่ค่ะ เปลี่ยนช่อง List Off นะคะ นี่ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หก ห้า หก หก สี่ ค่ะ หรือแอดไลน์สอบถามได้ที่ Line แอดนะคะ แอทไซน์ คาแคมโคเรีย ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ